สวัสดีนะครับนายซีพี่คิงทุกท่านอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับนักช่องของพี่คิงเช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะมาแจ้ง Go Time กันก่อนรอบบ่าย3 โมงวันนี้ PG 4 เกมโจ๊กเกอร์4 เกมแพ็กเมติกอย่างละ4 เกมนะครับนะในนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงย้ำว่าแค่เปอร์เซ็นต์การแตกสูงแต่ไม่ได้แตก 100% นะครับนะก็ยังมีความเสี่ยงด้วยนะก็เลือกเอาที่เราถนัดก่อนแล้วกันถ้าไม่ถนัดก็ข้ามได้หรือไม่ก็เล่นตามเพื่อนๆในกลุ่มได้นะครับนะ พี่คิงเลือกสาวถ้ำลูกรัก ของคนอื่น <laughs> ไม่ค่อยเป็นลูกรักพี่คิงสักเท่าไหร่นะมันไม่ค่อยแตกให้เราอะนะ วันนี้ปิดปรับปรุงกันไปยังไม่มีใครไปลองเลยมีแต่คนไปลองมาจองเนี่ยกับกิเลนเนี่ย รอบเมื่อกี้อุ้ยดูเดเห็นไหมมีแต่คนไปลองกิเลนกับรอบเมื่อกี้มาแต่พี่คิงไปมาแล้วนะ แต่ไม่จ่ายไม่รู้ทำไมพี่คิงเลยเปลี่ยนมาลองสาวถ้ำสักนิดนึงนะโอเคบรรยากาศในกลุ่มประมาณนี้ก็จะมีการพูดคุยกันว่าเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆแบบนี้นะครับนะเพื่อนๆก็จะแคปกันมาลงแบบนี้เห็นไหม คนที่ไม่รู้จะเล่นเกมไหนหรือว่าไม่อยากเล่นใน Go Time ก็ดูเพื่อนๆได้นะอ่ะประมาณนี้นะครับนะคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มก็ดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับมาลอง test สาวถ้ำหลังอัปเดตให้สักนิดสักหน่อยแล้วกันมาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะไปลองดูกันไป อ่ะเอามา500นะ มาลอง test ดูสักหน่อยสาวถ้ำวันนี้ มาดีหรือเปล่า แต่เมื่อกี้ยังไม่เห็นมีใครลองนะเนี่ยเราเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวหรือเปล่าไม่รู้ เอา ลูกเอา โอ้โหวันนี้หมุนทิ้งเลยอะ คิว โอ้โหแม่งนิ่งกริป ลองปิดโบดูดิ โอ้แม่งอะไรจะเงียบขนาดนั้น เอ้ย มาไหม มาไหม เอาฟรีมา โอ้โหปิดเทอร์โบแล้วฟรีเข้าเลย โอเค เอาเว้ยวันนี้ลองปิดเราลองปิดเทอร์โบเล่นๆแม่งก็ฟลุกนะ แต่มันเหมือนที่บอกบางครั้งเราต้องลองหลายๆแบบนะบางครั้งการ เคขยับมาสวยเต็มกระดานดอกนี้โอ้โห30เอง ผมแม่งลายหน้าแบบตอนคูณเยอะๆมาก มาตอนคูณ4เย็ดพ่อม สวยว่ะเฮ้ยมาเอโอ้ย เคคอมโบ 4-5 ดอกติดยังไงเอ้ยมาอีกรอบกูเห็นหัวม่วงแล้วหัวม่วงมา เอา โอ้ยวันนี้ฟรีในมาเร็ว โอ้ยไปอีก10หมุน โอเค เอาเว้ยมีลุ้นวันนี้ โอ้โหดูลาย โอ้ยอย่าว่าวทิ้งสิ โอ้เมื่อกี้มาดีๆอยู่เลยลูกพ่อ โอ้ โอ้โอ้มาหน่อย ฟ้าหนึ่งโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเครออยู่นะ แม่งตัวเล็กนิดเดียว โอ้โห 18แล้วเหลือ8หมุนยังพอได้ลุ้นบ้างยังไงอย่าว่าวทิ้งเยอะขอร้องเถอะโอ้โหแม่งมึงว่าวทิ้งก็10หมุนแล้วแหละ โอ้ มา64เขียวหนึ่งทีเขียวหนึ่ง โอ้นี่ถ้าฟรีในแล้วได้200นี่กูด่าพ่อมึงเลยนะ โอ้โหแม่งถามจริงเหอะ เอมีฟ้าหนึ่งฟ้าหนึ่งฟ้าหนึ่ง130ยังไงมีอะไรอีกมีอะไรอีก J2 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 อุ้ย โอ้โห เหลือเชื่อฟรีในฟรี bet 4แม่งได้400ดู อะไรจะขนาดนั้น โอ้ อื้อเลยเปิดมาปุ๊บอื้อเลยเนี่ย โอ้ดูลาย เขียวแม่งเต็มกระดาน โอ้แม่งฟรีในฟรีจริงๆน่าจะได้สัก600-700นะอย่างต่ำนะ โอ้แม่งเปิดมาแบบนี้ได้400กูท้อใจเลยเนี่ย เขียว สวย โอ้โห โอ้นี่ลายสวยจัง ดูเด็นะรู้สึกว่าลายแม่งมาเต็มกระดานบ่อยๆเนี่ย ดู เขียวๆม่วงๆแดงๆ รู้สึกว่าป้วนเปี้ยนดีจังวันนี้มีลุ้นบ้าง อ่ะ ลองขยับเบ็ดดู เมื่อกี้เขาลองแปะกันเมื่อกี้ยังไม่ได้ลองเลยเนี่ย น่าจะหมดรอบไปแล้วเดี๋ยวค่อยลองดูนะลองดูรอบนี้ก่อนว่ามีกำไรไหมแต่เมื่อกี้กิเลนไปลองมันแล้วนะ เห็นเขาแตกกันหลายคนพี่คิงไปก็ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่หรือดวงเราไม่มาก็ไม่รู้เอ้ยโอ้โหวายสามแถว โอ้ เจ ยังไงคิวได้ไม่ได้ โอ้แม่ง วายโอ้โหวายสามแถวมาสองรอบเลยเว้ย เค โอ้นี่คำนวณดูดีนะ ลายแม่งมาสวยๆดูเด็ม่วงๆเขียวๆแดงๆเหมือนที่บอกเมื่อกี้ มีแนวโน้มว่าจะไม่เกลือสักเท่าไหร่ดูวายสองตัวอีกแล้ว มาแต่เราอย่าไป อันนั้นมันมากเราอย่าไป ตามมันมากเดี๋ยวพอตามปุ๊บซื้อนะใช่พี่คิงยับ ลองไล่กันก่อน เผื่อมีเข้าฟรีสักรอบหนึ่งนะ จะได้ไม่ต้องซื้อ สาวถ้ำนี้ไม่ค่อยไว้ใจในการซื้อมันสักเท่าไหร่รู้สึกว่าซื้อไม่ค่อยจะจ่าย แต่ก็ซื้อได้นะลองเทสดูได้ มาสักรอบ จะได้รู้ด้วยว่าถ้าซื้อเองแม่งจะจ่ายหรือเปล่า โอ้โหดู เขียว มี A 2ไม่ได้ ฟ้า1 A 1 A 1เขียว1 A 1โอ้เนี่ยพอซื้อเองแล้วเป็นอย่างนี้ทุกที โอ้โห แต่วันนี้หมุนทิ้งเยอะมากนะเมื่อกี้ก็หมุนทิ้งแม่งเยอะกระจุยกระจายเลย โอ้ ท้องรออยู่เห็นแล้วยังไงวายโอ้โหวายมาทั้งทีไม่เชื่อมันอะไรเลย โอ้ ให้ตายเถอะ เขียว K1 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 ได้สวยเขียว2 10สักตัวก็ได้นะที่จริง โอ้ไม่ให้เลย K เขียว3เขียว3เขียว3สวย มีอะไรคิว แม่งเข้าเนื้ออีก โอ้วันนี้คอมโบไม่ได้ดูแย่เลยนะคูณ18คูณ20กว่าแม่งแต่มันคำนวณตัวเล็กๆเนี่ย โอ้โหเสียของหมด แม่งแต่ถ้าตี2รอบเนี่ย ด้านในไม่จ่ายเลยนะ ซื้อ300ได้200กว่าแล้วเมื่อกี้ bet 2ไอ้ bet 4 bet 4 bet 4 bet 2วะเอ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหนึกว่าฟรี bet 4ดิเมื่อกี้กูก็ไม่น่างงนะ bet 4เมื่อกี้ฟรีใน2รอบไม่ได้400แม่งโคตรเค็ม โอ้นี่โทโบดูแย่กว่านั้น โทโบดูแย่กับไม่เปิดไหมรู้สึกนะ ปิดเถอะ มา มาดูซิมานี้ยังไง ลองวัดใจไป500ถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ น่าจะไม่รอดอะวันนี้ โอ้แต่หลังอัปเดตมารู้สึกว่าเกม ก็แตกกันดีจังเลยไหมพี่คิงรู้สึกว่าพี่คิงเล่นแล้วตึงทุกเกมเลยว่ะนะ โอเค11ที ไม่ได้โอ้ เจ ยังไงมีเคได้ไหมสวยปั๊บ11เถอะ11ให้กู11ให้อุ้ย แม่งเอ้ยถ้า11ได้ A เต็มกระดานเลยโอ้โห ไอ้ยะ โอ้โห แม่ง เข้มปีเลยนะวันนี้นะ คิวทองไอ้สวยอู180คิวรออยู่วาย2แถวสวย โอเค โอ้ย ดูสีฟ้าเต็มกระดาน โอ้โหไม่ลั่น โอ้ย แม่งแต่สีฟ้าดอกเมื่อกี้แม่งเผลอๆได้สัก600-700นั่นน่ะ โอ้แต่แม่งไม่ให้ไงโอ้นี่แม่งเกมแม่ง ใจร้ายใจดำแบบกูมากเลยนะมันนะโอ้โห ดันให้ตายก็ไม่จ่าย ดู ไว้126ยังไง10 JK โอ้โห โอ้นี่โลกแม่งโหดร้ายกับกูJ 10ขยับมาโอ้โหแม่งมีคิวมาขวางอีกเขียว K ยังไงฟ้าหลายรอบแล้วนะม่วง ฟ้าเขียวโอ้ โอ้วันนี้ยึกยักยึกยักกับเราหลายรอบมากจะจ่ายก็ไม่จ่ายสักที10ม่วงม่วงสวยฟับโบ๊ะยังไงเขียวหนึ่งสวย300ยังโอ้ยได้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 ยูเคมาฟ้าหนึ่งทีฟ้าฟ้าโอ้ย โอ้โหแม่งละ439ดูฟ้าแม่งยั่วกู3รอบ4รอบแล้วเนี่ย โอ้ไม่ให้ โอ้อะไรจะขนาดนั้น โอ้แต่ยังได้นะยังพลิกกลับมาได้เนี่ยโอ้เมื่อกี้จากที่เหลือ100ลองกระโดดเบ็ด20เล่นๆไหมโอ้ย ม่วง เรายังมีความหวังอยู่ เต็มกระดาน25แม่งเอา3ตัว โอ้เต็มกระดานช็อตเมื่อกี้แม่งหน้ามาตอนคูณ20เอ้ยไม่ใช่คูณ20คูณ สัก18อะไรอย่างเงี้ยนะเมื่อกี้นั้นด้านในเนาะวายอุ้ย โอ้โหจะกักไปไหนเพื่อนครับ โอ้จ่ายกูบ้าง โอ้ยตายเถอะวันนี้ โอ้ โอ้แม่งวันนี้เข้าแต่ J J J 10 J J โอ้โหแม่งดีๆก็คือแม่ง K เนี่ย โอ้ลายแตกนอกสวยๆเมื่อกี้มีแค่ไอ้ทอง3แถวเมื่อกี้เบาๆเองนะเอ้ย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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอา มาเว้ยเฮ้ย โอ้ scatter คู่มาเลย เอาเว้ย bet 20โอ้โหอย่างนี้ก็คุยกันได้มาลูกพ่อ สักนิดสักหน่อย10มา A 1ที ไม่ให้กูสักที โอ้โห เขียว72อะไรก็ได้คำนวณมาก่อน ขอคำนวณเยอะๆเอาคูณมาก่อน คิวมาฟ้า 3K แม่งช็อตกรอบทองนี่ไม่ให้จริงๆนะ ยังไง โอ้โหกรอบทอง2อันแม่งไม่เข้าสักตัว JK 160มา โอ้ย อะไรวะ โอ้นี่แม่งตึงจ่ายยากจ่ายเย็นเหลือเกินตัวแพงๆแม่งไม่คำนวณให้กูเลยเนี่ยม่วง300สักที โอ้ เลข3หมุนยังไง อะไรก็ได้คำนวณมาเถอะจังหวะนี้โอ้ยเคก็ไม่ให้ โอ้โห10ยังไม่ให้มึงดู โอ้โห662 โอ้นี่เหมือนเราจะต้อง พักหัวก่อนรู้สึก2รอบนี้รู้สึกว่าตึงมากแม่งเกมจ่ายส้นตีนมากโห นะแม่งลายแม่งน่าจะแตกมาก2รอบเนี่ย โอ้แม่งไม่แตก แล้วแม่งลายมาแบบสวยสัสๆเลยใช้คำว่าสวยสัสๆเลยแต่แม่งมันไม่ให้จริงๆว่ะ โอ้แม่งไปอยู่ที่คนอื่นหมดเลยเว้ย10ไม่ให้ เนี่ยดูแม่งลายแม่งน่าจะลงน่าจะลงน่าจะลงก็ไม่ลงนะ ลองสักพัน หมดเรา โอเค พอ เอากำไรกลับไป500ดีกว่าดีกว่ากลับไปแบบไม่ได้อะไรกลับไปนะวันนี้โอ้เดี๋ยวรอรอบค่ำดีกว่านี้พี่กีน่าจะต้องพักรอบบ่ายวันนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเลย2เกมแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยจ่ายเลยนะสงสัยมันเป็นอะไรสักทีถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยและเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับนะส่วนสาวถ้ำหลังอัปเดตพี่คิงยังว่าเกลืออยู่เหมือนเดิมจากที่เข้าฟรีแล้วลองซื้อดูก็ จ่ายไม่ว้าวอ่ะ ขาดทุนเกือบทุกไม้เลยก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าน่าสนใจไหมแต่เข้าฟรีก็บ่อยอยู่นะก็คุ้มค่าที่จะลองได้นะครับนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจุ๊บๆ